สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐิกาวางคำ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพลดอนคงทรัพย์
วันนี้พวกเราสองคนจะมาสอนวิธีการใช้สิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ในด้านการศึกษาเรื่องระบบอวัยวะภายในร่างกายของมนุษย์ วันนี้พวกเราสองคนเป็นคุณหมอจะมาแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆในร่างกายของมนุษย์ว่ามีอะไรบ้าง
ขั้นตอนง่ายๆ คือนำแท็บเล็ตของน้องๆที่มีอยู่ เปิดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า QR Code Reader ถ้าไม่มีก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store หรือ App Store ได้นะครับ
แล้วจากนั้นก็นำไปสแกนที่ QR code ที่ติดอยู่ภายในอวัยวะภายในร่างกายได้แต่ละชิ้นได้เลยค่ะติดเดียว
น้องๆ พร้อมที่จะไปศึกษากันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย